คะ ภูดีใจใหญ่เลยขุดเสร็จแล้วอ้าวมาช่วยกันดีกว่าทั้งหมดจึงหยอดเมล็ดลงไปในหลุมค่ะ อ้าวหยอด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 ช่วยกันใหญ่เลยทั้งพริกนะคะพริกเล็ดแล้วก็อียอนะคะอียอคือใครนะ ฮิปโปใช่ไหมคะ นะคะช่วยกันหยอดใหญ่เลย แล้วมันจะเป็นยังไงต่อแรบบิท อ๋อ แล้วมันก็จะเจริญเติบโตไงแล้วมันก็จะมีรากเหมือนกับที่ยึดบ้านของภูไว้ไงภูไปทำบ้านบนต้นไม้มันก็จะมีรากเหมือนกัน ดีจังเลยแล้วนายรู้ไหมรากทำหน้าที่อะไร เพื่อนส่ายหน้ากันหมดเลย เวลาที่ฝนตกรากจะดูดน้ำไปใช้ ฉันเชื่อว่า พวกพืชนะหิวน้ำมันก็เลยต้องใช้รากดูดดูดเพราะว่ามันไม่มีปากไง นายนี่เก่งจังเลยแฮะ แน่นอนแน่นอนเอาละ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันรดน้ำกันดีกว่า มันคงหิวน้ำแน่ๆเลย ว่าแล้วน้องรูจึงไปเอาบัวรดน้ำพร้อมกับใส่น้ำมาแล้วก็รดตรงที่ หยอดเมล็ดไว้อ้าวรดน้ำแล้วนะรดน้ำแล้วนะ เอ๊ะ เราว่านะแล้วเมื่อไหร่มันจะโตล่ะทำแค่นี้มันก็โตแล้วเหรอ เอาอย่างนี้ เรามีข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่ง กลับไปที่สวนของเรากันดีกว่าแล้ว ว่าแล้วเจ้ากระต่ายนะคะ แรบบิทจึงพาเพื่อนๆกลับไปที่สวนของแรบบิทนี่นะ เรามีความลับจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆเวลาปลูกต้นไม้ปลูกต้นพืชเนี่ยนะต้องคอยดูด้วย ดูอะไรอ่ะ เห็นไหมคะทิกเกอร์พูดบ้าง ไหนอ่ะดูอะไรอ่ะ อ๋อก็อย่างนี้ไงเวลามีพวกต้นหญ้าขึ้นนะพวกนายก็จะต้องช่วยกันถอนหญ้าด้วยนะเพราะว่าจะเป็นการเพิ่มพื้นที่ให้กับพืชของเราเจริญเติบโตโดยที่ไม่มีหญ้ามาเบียดบังนั่นเองหรอโอ้ดีเหมือนกันเนาะ หวา มามามาเร็วเฮ้ยถอนหญ้าสนุกจังเลยถ้าอย่างนั้นช่วยกันถอนหญ้าดีกว่า นะคะอีโยก็สอนเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่มีมือก็เลยใช้ปากถอนนะคะ ถอนหญ้าเสร็จแล้วพวกนายอย่าลืมนะเวลาปลูกต้นไม้เนี่ยเราจะต้องรดน้ำด้วยต้องรักษาความชุ่มชื้นให้อยู่ในพื้นดินและที่สำคัญต้องร้องเพลงให้มันฟังด้วย เฮ้ยจริงเหรอ ถ้าต้องร้องเพลงให้ฟัง แปลกจังจริงๆต้องร้องเพลงให้ฟังพืชของเราถึงจะโตเร็ว ลาลาลาอยากให้แครอทโต ลาลาลาโตเร็วๆโตเร็วๆลาลาลาโตไวๆโตไวๆ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปร้องให้ต้นดอกไม้ของเราฟังมั่งดีกว่า อ๋อจริงเราไปฟังร้องให้ต้นไม้ของนายฟังอะดี ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวช่วยด้วยแล้วกัน พิกเลตกับน้องรูค่ะช่วยกันร้องเพลงใหญ่เลยเอาเพลงอะไรดีอะนั่นน่ะสิเอาเพลงอะไรดีท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจโตยังโตยังเฮ้ยร้องไปแป๊บเดียวจะโตได้ยังไงเอาร้องต่อร้องต่อ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา โตยังโตยังเฮ้ยยังไม่โตต้องร้องให้จบเพลง ไหมคะเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยเวลาผ่านไป3 วันผ่านไปไวเหมือนโกหก ต้นดอกไม้ของหมีภูค่อยๆเจริญเติบโต เฮ้ย มาดูสิพิกเลตเห็นไหมน้องรูร้องเพลงให้ฟังทุกวันต้นไม้ของหมีภู โตแล้วเย้ดีใจจังเลย ขอบใจลูกขอบใจนายเก่งจังเลยเราร้องเพลงไม่ค่อยเก่งอย่าลืมมาร้องให้ฟังทุกวันนะ ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จ ดีใจดีใจ และแล้วในเวลาไม่ช้าไม่นานสวนดอกไม้ของหมีภูเป็นไงคะตอนนี้โอ้โห มีดอกไม้บานสะพรั่งเต็มไปหมดเลย เรามีความสุขจังเลย เราจะปลูกดอกไม้ให้เป็นทางเดินเลยว่าแล้วนะคะจึงมีการปลูกดอกไม้เต็มไปหมดเลยและที่ป่าแห่งนี้ก็เลยสวยงามแบบนี้ล่ะค่ะและแน่นอนหมีภูก็ไม่ต้องไปหากินน้ำหวานไกลเลยนะคะเอาละนิทานจบปรบมือ เห็นไหมคะเรื่องราวเกี่ยวกับการปลูกต้น อะไรคะ ดอกไม้นะคะนั่นก็คือใช้เมล็ดใช่ไหมคะใช้เมล็ดแล้วก็ปลูกแล้วก็รดน้ำนะคะถ้าไม่รดน้ำเมล็ด ดอกไม้ของภูจะโตไหมคะ ไม่โตนะคะดอกไม้ของภูก็คงจะหายไปกลายเป็นดินไป นะคะและพอเจริญเติบโตแล้วนะคะเขาไปหาทำเลเห็นไหมคะไปหาที่ปลูกเขาเลือกที่โปร่งๆเพราะว่าที่โปร่งๆนั้นจะไม่มีสิ่งที่จะมาบดบังแสงนะคะเพราะเมื่อพืชเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วสิ่งต่อไปที่พืชต้องการนั่นก็คือแสงนั่นเองใช่ไหมคะ แล้วสิ่งต่อไปอีกล่ะคะพืชต้องการอะไรอย่าลืมว่าพืชนี้ปลูกที่ไหนคะ ปลูกที่ไหน ปลูกใน ดินใช่ไหมคะ พืชต้องปลูกในดินแสดงว่าดินเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ พืช ต้องการใช่หรือเปล่า นะคะนักเรียนบางคนบอกว่าไม่ใช่คุณครูสิ่งที่อยู่ในดินต่างหากล่ะที่พืชต้องการใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกพืชเราจะต้องรู้จักวิธีการเลือกดินให้เหมาะสมถ้าเลือกดินไม่เหมาะสมพืชของเราโตไหม ไม่โตนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูเรื่องของดินกันนะคะเราจะได้เรียนรู้กันว่าดินพืชที่ ต้องการดินนะคะดินที่เหมาะสมกับการปลูกพืชนั้นเป็นอย่างไรก่อนอื่นย้อนคำถามตอนป.1 ค่ะเคยเรียนไปแล้วใช่ไหม เคยเรียนไปแล้วใช่ไหมคะเรื่องเกี่ยวกับดินดินเกิดจากอะไรนะ เอาดินคืออะไร ดินคืออะไรคะ ดินคืออะไรเอ่ย ใครตอบได้แล้ว ให้รางวัลมีรางวัลในกระเป๋าจริงๆจริงๆเร็วค่ะดินคืออะไรเอ่ย ดินคือซากพืชซากสัตว์ใช่ไหม ยังไม่ถูกต้องแต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งค่ะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นดินคือ เฉลยเลยแล้วกันนะคะช่วยกันอ่านค่ะดินคือ แร่ สภาพ โดยได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมดินคือวัสดุธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองนะคะเกิดขึ้นจากการผุพังสลายตัวของหินและแร่และก็ผสมกับซากพืชซากสัตว์นะคะโดยการผุพังนั้นอาจจะได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะโดย อุณหภูมินะคะหรือว่าเจอกับพายุฝนเจอกับลมนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ดินนั้นผุพังสลายตัวนะคะจากภาพนี้เคยดูแล้วใช่ไหมคะ ย้อนกันไปอีกสักนิดหนึ่งหินก้อนใหญ่ๆค่ะสามารถกลายเป็นก้อนเล็กได้เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่มีความแปรปรวนมีความแตกต่างกันไปนะคะตามฤดูกาลนะคะ หินก้อนใหญ่ก้อนนี้ค่ะนะคะเห็นไหมคะว่าอาจจะมีรอยแยกนะคะอาจจะมีรอยแยกถ้าวันหนึ่งอุ้ยวันนี้แดดร้อนเปรี้ยงเลยหินจะแยกไหม บางคนบอกว่าไม่แยกหรอกคุณครูแต่จู่ๆร้อนแล้วจู่ๆกลับมาหนาวนะคะการเปลี่ยนแปลงในทันทีทันใดของอุณหภูมินะคะแน่นอนค่ะสิ่งต่างๆจะย่อมมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้หินก้อนนี้นั้นแตกเล็กลงไปกลายเป็นก้อนเล็กลงไป นะคะเมื่อเจอกับสภาพแวดล้อมนะคะผ่านไป20 ปี 30 ปี 40 ปีเป็นร้อยปีค่ะหินก้อนนี้ก็จะเล็กลงเล็กลงกลายเป็นทรายหยาบเล็กลงไปอีกกลายเป็นทรายละเอียดและเมื่อผสมคลุกเคล้ากับซากพืชซากสัตว์ก็กลายเป็น ดินนะคะกลายเป็นดินที่เหมาะแก่การปลูกพืชนั่นเองนะคะสิ่งเหล่านี้ยังจำได้ไหม จำได้ไหมคะเรียนแล้วตอนป.1 นะคะนี่คือการเกิดดินเกิดจากการสลายตัวของหินและแร่นะคะแล้วก็มาผสมคลุกเคล้ากับซากพืชซากสัตว์กลายเป็น ดินนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นดินที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะคะไม่ได้มาจากสิ่งอื่นใดมาจากซากพืชซากสัตว์นะคะ มาจากซากพืชซากสัตว์นั่นเอง เห็นไหมคะ ดูนะคะ อันนี้ก้อนหินค่ะ นะคะก้อนหิน นะคะมีการสลายตัวนะคะ มีการผุพังไม่ใช่สลายตัวมีการผุพังแล้วก็เป็นไงคะจากก้อนใหญ่ๆกลายเป็นก้อนเล็กได้เนื่องจากสภาพแวดล้อมนะคะแล้วก็มาผสมกับซากพืชค่ะ ซากพืชและอาจจะมีซากสัตว์ปนอยู่ด้วยสุดท้ายก็กลายเป็น ดินนะคะ ซากพืชคืออะไร ถ้าเป็นต้นไม้แบบนี้เขาเรียกเป็นซากไหม ไม่ใช่ ถ้าอยู่บนต้นไม้ไม่ใช่ค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามใบร่วงหล่นลงมากิ่งหักลงมาจากต้นเขาเรียกว่าเป็นซากนะคะพินิจนึก นะคะเขาเรียกว่าเป็นซากลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าซากแล้ว นะคะเพราะ